เปิดภาพล่าสุด เอ๋ อัจฉราอวดท้องใหญ่ เคลียร์คำถามลูกชายหรือลูกหญิง อีกหนึ่งอดีตนักแสดงละครพื้นบ้าน เอ๋ อัจฉราทองเทพ บอกเลยค่ะว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาด้วยความสามารถและหน้าสวยงามของเธอ ทำเอาแฟนคลับชื่นชอบและติดตามเป็นจำนวนมาก แต่ช่วงหลังมานี้ไม่ค่อยได้เห็นเธอเล่นละครใหม่ๆ เพราะเข้ารับการรักษาตัวจากอาการป่วย และล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพตัวเองในปัจจุบัน ท้องใหญ่จนหลายคนคิดว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ งานนี้เธอได้ออกมาเคลียร์ว่า ทุกๆวันขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เอ๋ท้อง เอ๋ไม่มีผัวค่ะ หน้าบวม บวมยาสเตียรอยด์ค่ะ พุงใหญ่ พุงบวมน้ำค่ะ ภาวะน้ำท่วมปอดค่ะ ไม่ต้องถามเอ๋แล้วนะ ในท้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เอาเป็นว่าเคลียร์นะคะ ท่ามกลางแฟนคลับต่างเข้ามากำลังใจให้เธอกลับมาแข็งแรงไวๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com